ไม่ได้ใช้
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ช่องมีสาระวันนี้ก็มาต่อกัน EP 2 ของ
เอ้ยเก็บมาเก็บให้เราก็ได้เดี๋ยวเราเอาไปซื้อให้
3 ดาวไป 4ดาวกันเลยนะครับผมกับ ID ที่แล้วนะ หัวแตกสวย ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะ เปิดแบบโอ้แดงแดงไม่ตายแดงไม่ตาย เข้าไป กันเลย ไอ้หนึ่ง สวย ก็มา
ตุ้ยตุ้ยเล่นเกมอะไรอ่ะโหดูดีข้าว ซื้อมาตั้งเยอะแยะหาตังค์มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
นี่เลยเกม Happy Dummy นะครับผมก็เข้าไปโหลดกันด้วยนะครับ
ต่อกันเลยนะครับผมก็มาอยู่กับเกม Happy Dummy นะครับวันนี้ผมก็จะมาแลก coin นะครับแลกเป็นบัตร True Money นะครับผมก็ผมได้แลกกันที่เรียบร้อยนะก็รอ1วันนะครับผมก็ ในราคา 150 True Money Wallet วันนี้ผมก็จะมาใส่ให้ดูเลยนะครับผมว่าเกม Happy Dummy นั้นสามารถเล่นแล้วได้ตังค์จริงๆนะครับผม โอเคค่าธรรมเนียม 25% เนาะ โอเคเรียบร้อยผมได้มา112 บาทนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผมเกม Happy Dummy นะครับผมเล่นแล้วได้ตังค์นะ ไป เฮ้ยมีตัวนะพี่ก๊อฟ มาสิมาสิเปิดเลยโอ้ยไม่ตาย เอาโดนอะไรตายอ่ะไอ้หนึ่ง
เอ้ยพี่ตุ้ยผมเจอแม็กกี้พี่เอาปะ
เอาอะไรเอาอะไร อุ้ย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 เอาเน็ตผมไม่ดีอ่ะท่านผู้ชม เน็ตแย่จังเลย
ชุบกัน
นามีเปิดไปหัวแตกโอ้โหแดงแดง2 เม็ดแดง2 เม็ด
ตายตัวนึงเจ็บตาย
ตายหนึ่งโอ้โหเก็บ2ไว้แต้มเกือบลบเราไหมล่ะ เปิดแบะ ตายหนึ่ง ไม่นะไม่นะเข้ามาแล้วเปิดแบะเอา ยิงไม่โดนเลยครับผู้ชม
ได้ยัง
สามเลยสวย ปาระเบิดขึ้นไป เรียบร้อยหมดตี้
มีตัวนึง
มาดิมาดิหัวแตก กาเลอร์เอาไม่ตาย
ไม่ได้คิวเลยครับ
มาสิมาสิ
ผมได้คิวเดียว
ผมจะปาระเบิดไปนะ
damage ก็ไม่ได้คิวก็ไม่ได้
สวย โอเค ระเบิดนี้ไปนะผมปาขึ้นไป เรียบร้อย เอาโอ้มันเหนียวไปแล้ว สวย นะมีนะเปิดไปหัวแตกหัวแตกเอาโอ้โหเน็ตผมมันแยกเลยครับผู้ชมเอาโหมีตัวหลังเข้าอ่ะ ไตหนึ่ง หัวแตก
มันเจ็บหนักมากมันอยู่นอกวงเพื่อน
ไหนอะนอกวงไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงเปิดแบะโอ้โห ลากยันขึ้นฟ้าโดนแค่ตัวอัดตัวอะไรครับเนี่ย มาดูตานี้นะผมตานี้บวก56นะ
เนี่ยพี่
เปิดไปอู้หูแดงแดงไม่ตาย ตายหนึ่ง เอาโอ้โหมันวางกับระเบิดไว้ผมเกือบตายแล้วผู้ชม อุ้ยดีผมที่ผมใส่กันระเบิดนะ โอ้โหแดง
นี่แดงเป๊ะ
โอ้ FC ตายหมดเลยอ่ะ เหลือผมคนเดียวนะผู้ชมเอาผมเก็บวิได้ทำไมผมยิงไม่เป็น โดนลดอัตราการยิงนี่ผมยิงไม่เป็นเลยนะ เปิดไปหัวแตกหัวแตกโอ้โหแดงแป๊ดนะครับ ไว้ เปิดไปโอ้โหแตกหนึ่ง พันยาก่อนนะ ล้างมีเอาไตหนึ่ง ไว้ นามีเปิดไปไตหนึ่ง อีกตัวโอ้ยไม่ตายไม่ตาย ช้าเลยนะช้าเลยนะ เอาโอ้ยิงไปโดนอีกตัวหนึ่งเอาไว้วอสิโอ้โห ทำไมผมเล่นโลนจังเลยเนี่ยมาดูตานี้ผมตานี้บวก51นะ เปิดไปหัวแตกโอ้โห สุดจัด ตามไปนะเปิดไปไตหนึ่งโอ้โหสามแดงแปด เปิดไป หัวแตกหัวแตกโอ้ยไม่ตาย เอา เน็ต ไตหนึ่ง ไว้ เปิดไปไตหนึ่งโอ้โหลัด QFC ขอโทษ มาดูตานี้ผม ตานี้บวก3โอ้โหแดงแปดนะครับ ไตหนึ่ง
ช่วยด้วย
เอาไม่นะไตหนึ่ง มีไหนไม่ไหน ลามินะเปิดไปหัวแตกโอ้โหแดงแปด ไว้ มาดูตานี้ครับผมตานี้ก็ไปกับผู้ชาวนะครับผมบวก39เปิดไปหัวแตกหัวแตกโอ้โหแดงแดงแดง2 เมตรอะ ไว้ อีกตัวนึง หัวแตกโอ้โห ไตหนึ่ง เก็บ2ครับผม เปิดไปหัวแตก โอ้โห ยิงไม่ได้มุมยิงมันไม่ได้ มา ไตหนึ่ง ไว้สามแดงเลยอ่ะ โอ้ย ไตหนึ่ง ไว้ เอาโดนใครยิงอ่ะเอาลัดคิวไปสิโอ้นั่นหลัง ไอ้วอ มาจะวัดใช่ไหมจะวัดใช่ไหมมาดิสกัดแล้วมาหัวแตกโอ้ยไป ไตหนึ่ง หัวแตก ไตหนึ่ง ไว้ โอ้ ตายหนึ่ง ไว้ ตายหนึ่ง กันเลอร์ ปะโอ้แดงแอด แดงแปด โอ้แดงแปดอีกแล้วอ่ะ บวก56นะครับท่านผู้ชม น้ำมีเปิดแม่ หัวแตก ไปหนึ่ง ไว้ ตามเลยเอา ไตหนึ่ง โอ้แตกโอ้โหแดงแปด ไตหนึ่ง มีไหน มีไหนมีไหน ไตหนึ่งหมดตี้หมดตี้เผลอไปรัดพี่เขา โอ้แตกโอ้แตกโอ้แดงแปด โอ้แตกโอ้แดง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  ไตหนึ่ง ไต ซ้ำเลย สกาเลอร์ไปนะ เฮ้ยมีโอ้แตกโอ้แดงแปด ไว้ อุ้ยไตหนึ่ง ซ้ำเลย ซื้อของนะครับผม เจอตีตึงนะเจอตีตึงนะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมเจอตีตึงนะ ไตหนึ่ง ตัวตึงแตกนะมันเขามากับผัวเมียกันนะครับผมท่านผู้ชมมากับผัวเมียนะ ผมต้องจัดการผัวมันก่อนจัดการผัวมันผมก็จัดการเมียมันทีหลัง แตก มาสิมาสิอู้ยิงโดนกระทะ โอ้โห โอกาสแล้วเมื่อกี้ยิงโดนกระทะเฉยเลย
ต้อง
โอ้
ตายเลยตัวผู้หญิง
ระวังสกาเลอร์ระวังสกาเลอร์โอ้ไม่สกาเลอร์ผมไม่โดน
โดดออกหน้าต่างด้วย
ออกหน้าต่างไม่ได้เมียมันรออยู่ อุ้ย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 ไหววะ อุ้ยอุ้ยตีตึงนะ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 แล้ววงก็บีบเราด้วยนะท่านผู้ชม เพื่อแบบโอ้โหแดงแตกไม่แดงไม่แดงแต่แตกอ่ะ โอ้ยไปจัดการแฟนมาดีกว่า หัวแตก มีไหนมีไหนมีไหน ไปแหละกูไม่ตาย กาเลอร์กูไม่ตายโอ้โห สามนัดไม่ตาย ตายหนึ่ง โอ้ยอีกตัวเม็ดเดียวตายอะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ไปเลย เปิดเลย
สกายเลอร์ผม
ผมไม่
แตกหมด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  แต่นี่บวก57นะครับผม10 คิวเฮ้ยมีตัวหัวแตก ตายหนึ่งโอ้เก็บ2เลยอะ หัวแตกอะครับ ปะแบะหัวแตกเอาไม่ตาย ตายหนึ่งหนีไปชุบเพื่อน สวย โอ้ยมี ตายหนึ่ง ไอ้บนนั้นแล้วผมจะยิงยังไงอะมันลงบนป้ายนะท่านผู้ชม ผมต้องรอให้มันลงมาใช่ปะ ผมจะทำยังไงดีครับท่านผู้ชม เอามันยิงผมได้อะน่าเสียเปรียบจังเลย แล้วมันก็ขว้าง airdrop ลงมาตรงนั้นแล้วมันก็เก็บปืนบนนั้นนะท่านผู้ชมเอามันสกายเลอร์ไหม โดน หนีไปสิน่าจะเกือบน่าจะปางตายแล้วน่าจะเหลือเลือดประมาณ 10-20 อะท่านผู้ชม น่าหนีปั๊มยาอยู่นะน่า แล้วผมจะทำยังไงผมจะยิงยังไงจะให้ผมยิงยังไงเนี่ย ตายหนึ่ง มาดูตายนี้ผมตายนี้พี่เขาก็แบกเนาะบวก49เนาะ โอเคคลิปนี้บวก
โอ้ยอย่างโลสิไอ้เหี้ย
545คลิปผมจะไว้ข้างหลังนะครับผมหัวแตก ไป ตามเลย มีไหนมีไหน มีไหนมีไหนเปิดแบะเอาไม่โดนสักเม็ด โอ้เมื่อกี้ผมยิงไม่โดนเลยอ่ะ หัวแตก ไหว เปิดแบะหัวแตกตาย ล้ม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 ไม่ตายไม่ตายล้มไม่เฉย มาเสมาเส มาเสมาเสโอ้ยนั่นไม่เปิดแล้วหัวแตก ตามเลยสวย อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง จะเอาเหรอจะเอาเหรอ เอาเหรอมาเสมาเสมาเสเอาไปหัวแตกโอ้โหหมดใจมาดิ เล่นเลยเล่นเลยครับผมครับผม
เมื่อวานก็ถือว่าไวนะพี่เมื่อวาน1,000 แต้มเลยอะ
ใช่บวกพันแต้มไปหัวแตกโอ้ยิงหัวแตกไม่ตายโอ้เลือด
พี่เล่นได้ไงวะวันเดียว 1,000 แต้ม
400 เหรอเลือด 400 ยิงไม่ตายนะผู้ชมวายโอ้ยผมยิงไป damage เท่าไหร่อ่ะน่าจะ500เลยอ่ะ ตายหนึ่ง
โห
ขอโทษที่ร้านเนอะ
แต้มอยู่เรื่อยนะมันจะเยอะขนาดนี้
พบศัตรูแล้ว
เอามีไป ตายหนึ่งอัดตัวไปเลยนะสกาเลอร์
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยละขบวนมีบนมี หัวแตกตายหนึ่ง สวย ชุบ FC ก่อน
พี่ตุ้ยมีลูกกระสุน AI ผมป่ะพี่
หัวแตกมี มาเอา
<laughs> ช่วยกันยิง
ไตหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โหอะไร
เอามีดไล่ฟัน
เอายิงไม่โดนไตหนึ่ง
ยังไงครับเหลืออีกตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย เอาผมปล่อยเถอะ โอ้โหยิงไม่โดนเลยอ่ะ
ครับตายวง
ยิงไม่โดนเลยตอนนี้ก็บวก73เนาะ ไป ไอ้นี่เปิดไป ไตหนึ่ง ไว้ มีไหมโอ้โหเม็ดเดียวแดงแป๊ะนะครับ
ไอ้ว่ายน้ำ
มึงไม่ตาย แกเลยไป
ว้า
ไตหนึ่ง
ว้าว
สวย
มันน็อกหนึ่งแล้ว
ไอ้มีนะปะแบะ โอ้แตก
อ้าวพี่ตุ้ยล่ามอยู่เหรอผมจะเปิดไอ้กล่องชุบเพื่อนเปิดไม่ได้มันบอกว่า
บอกว่า
ภารกิจได้แค่อย่างละหนึ่งครั้งเท่านั้น
เอาเหรอ ไตหนึ่งลาดคิว
ลาคิวได้หนึ่งคิวครับผม
<laughs> ลาดคิว
เฮ้ยพี่ตัวชุบกันลงโคตรเยอะเลย
ใช่ลงเยอะมากเอาเลย ไตหนึ่ง
พี่ลงไปเก็บคิวข้างล่างได้นะ
ใช่ใช่กำลังลงไป อุ้ยโดนเม็ดเดียว โอ้โหโน่อีก ไตหนึ่ง สวย ไตหนึ่ง
แป๊บแป๊บ
สวย ตอนนี้บวก52ขึ้นเป็น4ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมท่านผู้ชม